ฮะครับโอ้โหเรานึกว่า
ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะพาเขาไปเที่ยวข้างในว่าตอนนี้ดอยปุยเนี่ยเขามีการพัฒนาในการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะแล้วก็เหมาะที่ สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติด้วย
ใช่ฮะ
ชาวไทยด้วย เพราะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ฮะเดี๋ยวนี้การเดินทางก็สะดวกด้วยนะฮะถึงแม้จะมี่ทางคดเคี้ยวมากหน่อยแต่ก็
ใช อืม
สองข้างทางนี้ยังเป็นธรรมชาติที่มากมายฮะสวยงามด้วยนะครับ
อืมใช่ใช่ ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะไป
โอเคฮะ
มาตรงเนี้ยมาทำอะไรคะ
เรามาชมธรรมชาตินะครับ บริเวณนี้คือบริเวณน้ำตกดอยปุย ซึ่งเป็นบริเวณไฮไลท์จุดหนึ่งนะฮะคนที่มาเที่ยวบนดอยปุยแล้วเนี่ยก็มักจะมาชมน้ำตกดอยปุย
อืม ค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้จะมีสวนสวยงามนะครับ
ใช่
นักท่องเที่ยวก็นิยมกัน
แล้ว
มาชมมาซื้อของที่ชาวเขาเขาผลิตด้วยมือเขาเองนะครับบนนี้เนี่ยจะเป็นงานฝีมือ
ครับ handmade นะ ครับ
ในอดีตเนี่ยเวลาเราจะซื้อของชาวเขาเนี่ยต้องขึ้นมาดอยปุย แต่ปัจจุบันนี้เขาก็เอาไปบริการถึงไนท์บาซ่า
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดอยปุย
แต่ถ้าต้องการ
เขาเจริญมากอ่ะนะ
แบบของแท้ๆของทำมือจริงๆ
ใช่
ต้องขึ้นมาบนนี้
พี่ หนูมีสาวดอยปุยมาน่ะ
หนึ่งเดียวในโลก
อ๋อ
ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุยคุณแจ้ค่ะคุณแจ้ค่ะ
คุณแจ้เป็นไงครับคุณแจ้
กล้องเราอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อกล้องอยู่ข้างบนแจ้เป็นไงครับวันนี้เราเดินทางกันคณะ ทัวร์ของคืนฟ้าใสนะครับ NK Travel โดยคุณแนนซี่เนี่ยก็พาลูกทัวร์มาที่ดอยปุยกันมาแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างไหนลองเล่าความรู้สึกนี่ฮะ
นะฮะ
รู้สึกพูดบ้าง
ตั้งแต่การเดินทางเดินมาอะไรครับใช่เลยครับ
ก็รู้สึกว่าหลงเข้าไปอีก
อีกมิติหนึ่งเลย
มิติหนึ่งก็คือธรรมชาติ
แจ้ เห็นกล้องอยู่ข้างบนไหมคะ
ค่ะเป็นธรรมชาติเย็นนะคะ แล้วก็ได้พักกายพักใจจริง ๆ เพราะว่าอากาศที่นี่สดชื่นมากบวกกับ
ยอดสวยงามมากครับ
ดอกไม้นะคะ
สวยงามมาก
ตะการตาไปหมดเลย ก็ลองมาให้รางวัลกับชีวิตนะคะ ตรงนี้ของประเทศไทยเราดอยปุยนะคะ
ครับ
ทริปนะ
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ย
มาตรงนี้นี่ครบรถด้วยนะมีทั้งภูเขามีน้ำตกด้วยนะฮะ
ไปชมธรรมชาติดี
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไหม
เรายังมีอีกเยอะเลยนะคะ
สำหรับ สุภาพสตรีเช่นพวกเราเนี่ยจะไปช้อปปิ้งกัน
ได้
ครับ
ไปเลยเร็วๆ
ค่ะ
ไปเดินทางต่อเลยครับยังมีจุดท่องเที่ยวอีกเยอะเลยนะฮะในดอยปุยตรงนี้นะครับ ครับขณะนี้นะฮะทางเราได้พาทุกท่านได้มาเยี่ยมชมตลาดไนท์บาซ่านะฮะที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับหรือว่าที่นี่เรียกอีกอย่างหนึ่งนั้นคือกาแลไนท์บาซ่าเชียงใหม่นะฮะกับค่ำคืนนี้เวลาณตอนนี้ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะฮะกับผู้คนที่สัญจรมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแต่วันนี้อาจจะดู ยังไม่หนาแน่นนักสักเท่าไหร่นะฮะกับค่ำคืนนี้ฮะยังมีของสิ่งของขายมากมายนะช่วงนี้ทั้งมีทั้ง ของที่ระลึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพแกะสลักแล้วก็โคมไฟที่สวยงามนะครับ กับค่ำคืนแบบนี้นะฮะหลายท่านอาจจะเคยมาเที่ยวชมนะฮะที่ไนท์บาซ่าที่เป็น ที่ขึ้นชื่อของชาวเชียงใหม่นะครับกับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปที่รู้จักกันดีนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในนะฮะว่ามีสิ่งของอะไรแปลกตาแปลกใจนะฮะเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับ ภาพที่หายากหาชมได้ยากนะครับแต่ถ้ามาที่ตลาดไนท์บาซ่านี่จะมีสิ่งของเก่าๆสมัยโบราณมากมายนะครับ ครับขณะนี้นะฮะเราเดินมาที่ร้านขายเครื่องปักต้องสอบถามเจ้าของร้านกันดีกว่าสวัสดีนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ที่ร้านนี่เป็นยังไงขายดีไหมครับขายของที่นี่มานานหรือยังฮะ
อ๋อขายนานแล้วค่ะ2 ปีแล้วค่ะ
ครับช่วงนี้เป็นไงบ้างลูกค้าเราเยอะไหม
ก็ลูกค้าเยอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ <chuckles>
ครับ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรฮะผ้าสวยงามมากเลยนะครับเป็นผ้าอะไรนะฮะ
ตัวนี้เรียก เป็ดค่ะ จิวคาเป็ดค่ะ
ชิวคาเป็ด
เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ
อืม พอจะทราบราคาได้ไหมฮะผืนนี้ประมาณสักเท่าไหร่
35,000ค่ะ
โอ้35,000เลยนะฮะผ้าผืนนี้สวยงามมากนะนี่ทำจากมือเลยใช่ไหมฮะไม่ได้จากเครื่องจักรอะไรนะเป็น
ค่ะเป็น handmade ค่ะ
handmade นะครับ
handmade แล้วก็หินจะเป็นหินแท้ค่ะ
อืมฮะ มีอะไรที่เป็นพิเศษที่ทำยากยากมากที่สุด ในร้านนี้ฮะผืน
อ๋อจะเป็นพรมอะค่ะ
ไหนครับ ครับตัวไหนฮะ
จะเป็นพรมทอมืออันนี้จะเป็น1 ปีอะค่ะจะเสร็จ1ผืน
ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
120,000ค่ะ
ราคาผืนนี้120,000เลยนะ
ค่ะ
เป็นผืนที่แพงที่สุดป่ะฮะในเนี้ยนะ
ค่ะใช่ค่ะแพงที่สุด
120,000โอ้โห
มันจะเป็นพรมทอมืออะค่ะข้างหน้าเป็นไหมข้างหลังเป็นไหมค่ะ
โอ้ ฮะฮะ อืมครับ เรารายการคืนฟ้าใสนะฮะได้มาเยี่ยมชมตลาดไนท์บาซ่าเดี๋ยวให้ทางคุณพี่ฝากถึงพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมรายการอยู่นะตอนนี้ให้เชิญชวนมาเที่ยวเชียงใหม่ว่ามีอะไรดีบ้างนะฮะเชิญนะครับ
ค่ะ ที่เชียงใหม่เหรอคะก็มีวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะแล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวกำลังดีค่ะแล้วถ้าไปบนดอยก็
ครับ อ่า
สวยงามมากค่ะมีดอกไม้ช่วงนี้ค่ะ
ครับ ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะอากาศกำลังดีเลยดอกไม้ก็สวยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วถ้าไปแม่ฮ่องสอนก็มีทุ่งบัวตองค่ะ
อืม
ในพลาซ่า มีสินค้าพื้นเมืองขายเยอะค่ะแล้วก็เป็น
อืมครับ
handmade แล้วก็ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ครับ ครับนอกจากที่ไนท์บาซ่านี่น่าจะมีสิ่งของขายจำนวนมากมายนะฮะทั้งของที่ระลึก แล้วก็ของแปลกๆมากมายที่ไนท์บาซ่านะเรายังมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็น ที่เราจะมาขอสอบถามกับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่นะสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีฮะ
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่อาร์ตนะครับชื่อจริงพี่ฉัตรดนัยครับ
ครับพี่แอฟเป็นไงบ้างทำธุรกิจทัวร์ท่องเที่ยวที่นี่เชียงใหม่เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ครับ
ปีนี้นี่ไม่เท่ากับปีที่แล้วอะนะครับคือก็
ฮะ
วันเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะจำนวนท่องเที่ยวจะน้อยลงกว่าจากปีที่แล้วนิดนึงอะนะครับ
อ๋อ เนื่องจากหลายอย่างเนาะเศรษฐกิจ
ก็ไม่มาก หลายหลายปัจจัยทั้งน้ำท่วมทั้ง
มากมายหลายปัจจัย ครับ
ข่าวที่แพร่ภาพไปอะนะครับเขาก็มาน้อยลงอย่างเงี้ย
ฮะ แต่ช่วงนี้นะอากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะฮะลูกค้าก็น่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เชียงใหม่เริ่มไฮมาตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะที่ผ่านมานะครับแล้วก็
อืม ครับ
ตรงนี้เราโชคดีที่แบบน้ำเราท่วมแค่3วัน
อ่าโชคดีฮะ
<laughs> จะไม่เยอะเหมือนทาง
แล้วปกติแล้วลูกค้านี่จะเป็นคนไทยเราชาวไทยหรือเรารู้ว่าเป็นต่างชาติซะส่วนมากครับ
ตรงนี้เหมือนประตูบานแรกของ ว่าได้ของกาแลไนท์บาซ่าเลยนะครับคือเราจะ
อ่าฮะ
ทราบจำนวนของ <coughs> ลูกทัวร์ว่ามาจากประเทศไหนบ้างนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติ
ต่างชาติ
มากกว่าคนไทย
อ่า
ซะมากกว่านะครับแบ่งเป็น เกือบ 80%ที่เป็นต่างชาติแล้วก็ 20% ที่เป็นคนไทย
ครับ อ่า แล้วต่างชาติเราเนี่ยส่วนมากเขาชอบแพ็กเกจแบบไหนฮะชอบไปท่องเที่ยวในส่วนไหน ของเชียงใหม่หรือว่าของจังหวัดที่ใกล้เคียงเนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้ถ้ามี walk in เข้ามานะครับแล้วแต่ก็แล้วแต่สไตล์ของนักท่องเที่ยวเนาะบางคนเขาก็ชอบผจญภัยอย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม อืม
Flight of the Gibbon
ครับ
อันนี้เป็นผจญภัยนะครับเดี๋ยวว่าขี่
อ่า
ATV อย่างเงี้ยก็จะมี adventure นิดนึง
โอ้ผมไปมาแล้วฮะวันนั้นโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ <laughs> สนุกมากแล้วตื่นเต้นมากด้วยนะครับฮะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ศิลปวัฒนธรรม
ฮะ ใช่ครับ
ของพื้นบ้านก็จะเป็นพวกวัดพวกอุทยานแห่งชาติ
วัด เนาะฮะ
แล้วก็
ครับ
พวกสวน
ครับ
ของพระเจ้าอยู่หัวเราอะนะครับ
ครับผมฮะเดี๋ยวยังไงฝากสำหรับพี่แอดช่วยเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือว่าต่างชาติจะมาเที่ยวเมืองไทยมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมมาเชิญเลยครับ
อ๋อครับตอนนี้ก็เชียงใหม่ก็หนาวแล้วนะครับก็ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนะครับสามารถที่จะมาเที่ยวได้โดยที่เราไปได้ทุกที่นะฮะน้ำไม่ท่วมแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ ตรงนี้ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับทุกชาติทั่วโลกนะครับให้มาเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆ
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทางพี่แอดมากๆนะฮะที่ให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ อย่างไรก็ขอให้ชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะได้เข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองไทยเยอะๆแล้วกันนะครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ เป็นไงบ้างครับร้านนวดแผนโบราณแห่งนี้ลูกค้าเยอะไหมฮะช่วงนี้ครับพี่
ก็เยอะค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับส่วนมากแล้วจะเป็นลูกค้าชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติหรือว่าชาติไหนมาก่อนครับชาติไหน
ต่างชาติมากกว่า จะเป็นส่วนมากจะเป็นฝรั่งเยอะกว่าเนาะฝรั่งมากกว่าคนไทย
ฮะ อ่า
ญี่ปุ่นคนจีนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับที่นี่เขามีนวดอะไรบ้างครับผม
มีนวดไทยนวดแผนโบราณนะคะ
อืม
แล้วก็มีนวดเท้ามีนวดออยล์อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะมีแค่นี้แหละ
ครับมีอะไรจะฝากเชิญชวนสำหรับพี่น้องชาวไทยเรามาท่องเที่ยวที่เมืองเชียงใหม่บ้างครับ
ค่ะ ค่ะฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนที่มาท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวสนุกนะคะ ค่ะ ทุกคนเชิญมาเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยังไงก็ร้านนวดของคุณพี่นะยังไงก็ขอให้ มีลูกค้าเยอะๆนะครับนะมีโอกาสจะแวะมาเที่ยวหาใหม่ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ โอ้โหเราเดินมาเรื่อยๆฮะมาสะดุดตาอีกฝีมืออีกงานหนึ่งนะครับที่สวยงามมากนะฮะเป็นภาพต่างๆที่ การทำจากฝีมือคนไทยเราเนี่ยฮะเดี๋ยวสอบถามทางพี่สาวเราหน่อยฮะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอ๋อนี่ทำเองเลยเหรอฮะ
ทำเองค่ะ
นี่เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
ม้าค่ะ
มานะฮะ
ค่ะตัวนี้ปรับ
ทำจากอะไรครับเนี่ยเป็น
เชือกกระสอบข้าวค่ะ
อ๋อเชือกกระสอบข้าว
ค่ะเชือกกระสอบข้าว
โอ้ ครับ แล้วปรับได้ด้วยนะฮะบิดแขนบิดขาได้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ ได้หมดค่ะ ปรับนี้ได้หมดค่ะ
แล้วอย่างนี้เราใช้เวลาทำนานไหมครับตัวหนึ่งเนี่ยฮะ
วันหนึ่งได้3ตัวค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นม้าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะเป็นม้าค่ะมังกรนี่ช้าค่ะ
โอ้ 3 ตัว
ค่ะ
อย่างนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
110 บาทค่ะ
โอ้110 บาทไม่แพงเลยนะฮะ
นี่ราคากันเองนะคะ
<laughs> กันเอง
ฝรั่งก็ราคาเดียวกัน
นะ โอ้ครับนะทั้งคนไทย
ค่ะ
ต่างชาติก็ราคาเดียวกันนะไม่แพงนะด้วยฝีมือที่แบบโอ้สวยงามประณีตขนาดนี้นะครับ
ราคาเดียวกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะทำเป็นอะไรก็ได้หลากหลายนะสีต่างๆได้ด้วยนะนั่นเป็นอะไรครับ
กรนี่ก็ปรับตัวได้นะคะปรับอย่างนี้ได้ค่ะ
ฮะ โอ้มังกรยืนได้เลยนะฮะ
ค่ะมังกรยืนได้
ครับ
นี้ก็ได้หมดนะคะกลับหัวกลับหาง
แล้วเป็นไงบ้างฮะลูกค้าช่วงนี้ขายดีไหมครับลูกค้าเยอะไหมช่วงนี้ครับ
พอขายได้ค่ะช่วงนี้พอขายได้
อ่า อืมฮะ
กรุงเทพน้ำท่วมสงสารเขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เนาะก็ช่วยกันราคาก็ไม่ต้องแพงมากเนาะแค่พออยู่กันได้นะครับ
ค่ะ ไม่แพงค่ะ ร้านนี้ขายไม่แพง
ฮะ เดี๋ยวให้คุณพี่เชิญชวนคนไทยเราหรือว่าต่างชาติมาเที่ยวเมืองเชียงใหม่กันหน่อยดีกว่าฮะเชิญเลยครับ
ค่ะเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆค่ะให้คนต่างชาติมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆนะคะจะได้ค้าขาย
คนไทยด้วยเนาะ
คนไทยด้วยทุกคนค่ะ
ช่วงนี้อากาศกำลังดีด้วย
อากาศกำลังดีหนาวดี
ครับ
ค่ะ
<laughs> ฮะ ครับในเมื่อเราเจอสิ่งของที่แปลกๆแบบนี้แล้วก็ยังเป็นฝีมือของคนไทยแล้วด้วยนะฮะ ผมก็จะได้ซื้อนะกลับไปบ้านไปฝากคนแถวบ้านกับพี่น้องเราบ้างแล้วกันนะฮะนี่เป็นตัวอะไรนะฮะ
ตัวมังกรทองค่ะ
ตัวมังกรทองนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
อาทิตย์ให้140ก็แล้วกัน
โอ้ฮะนี่มีลดพิเศษด้วยนะฮะ
ลดราคาให้นะคะ ลดราคาให้ค่ะ
เดี๋ยวซื้อสัก2ตัวดีกว่าฮะ2ตัวตัวไหนอีกเนาะ ช่วยแนะนำฮะตัวไหนที่
เอาลูกมันไหม
เป็นสัตว์มงคล
เอาลูกมันไหม
อ๋อมีลูกด้วยนะฮะนั่น
มีลูกด้วยอันนี้พ่อมันค่ะพ่อมันแม่มันก็ได้
ตัวเมียเหรอฮะ อ๋อเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้นะอ้าวลูกอีกหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะอันนี้ลูก
ครับผมได้ของฝากแล้วฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะให้ก่อน
โอ้กับ สิ่งที่น่าประทับใจมากฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันต่อด้านหน้าเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ ครับเราเดินดูสิ่งของกันไปเรื่อยๆนะฮะมาสะดุดตาอีกร้านหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำรูปภาพครับ
เอ๊ะตรงนี้เขาแกะสลักจากนี่เป็นอะไรฮะเป็นหนังเหรอครับ
อันนี้เป็นหนังวัวฟอก หนังวัวหนังควายฟอกเสร็จนะฮะ แล้วก็มาวาด เป็นรูปใส่ลงไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ใช้ ตัวตอก
ฮะ
ตัวตุ๊ด